รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี เต็มใจเสนอ
สวัสดีครับคุณผู้ชม และตอนนี้นะครับรายการเรานะครับก็อยู่ที่เสียมเรียบประเทศกัมพูชานั่นเองนะฮะแล้วแน่นอนครับตอนนี้เท่าที่ทุกคนเห็นกันเลยนะฮะเราจะมีอาหารกองอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดเลย เราพาทุกคนมาเที่ยวที่ร้าน สามหกหนึ่ง นะครับหรือ สามหกหนึ่ง นะครับเป็นร้านชาบูสุดหรูครับระดับพรีเมียมที่อยู่ใจกลางของเสียมเรียบเลย
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ The Icon Group
อยู่พร้อมกับเจ้าของร้านและเชฟนะครับผมอ่ะสวัสดีนะครับ แนะนำตัวกันหน่อยนะฮะเอาเอาเจ้าของร้านก่อน
อ่าสวัสดีครับผมชื่อกิตินันท์บางอมรมิตรนะครับชื่อเล่นชื่อตีนะครับเป็นอ่าผู้บริหารของสามหกหนึ่งนะครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมธัญธรโชติกะนะครับ หรือว่าเชฟเพชรครับ เป็น head chef ของร้าน สามหกหนึ่ง Three Six One ครับ
อืมคือต้องบอกเลยว่าผมดีใจมากเลยที่ว่ามาถึงเสียมเรียบแล้วเนี่ยแต่เราก็ยังเจอเจอกับคนไทยอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นคนไทยโดยแท้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
คุณคุณตีนี่เป็นเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
คือทางร้านความจริงมีสาขาอยู่ที่สุรินทร์ครับแล้วก็ลงมาเปิดที่นี่อะครับคือตอนแรกอะครับคือทางเราอะครับจะมาเปิดที่กัมพูชาก่อนเลยครับ
ครับ อ๋อ
มันร้านที่ร้านชื่อว่าสามหกหนึ่งเพราะว่าตรงกับหลักกิโลที่สามหกหนึ่งที่กาลันพอดีอะครับแต่พอเจอช่วงโควิดเราไม่สามารถนำของเข้ามาได้เราก็เลยไปเริ่มเปิดที่จังหวัดสุรินทร์ก่อนนะครับเพราะมีที่อยู่ตรงนั้นใกล้กับที่บ้านทำโรงสีครับก็เลยใกล้กับโรงสีที่บ้านเลยครับ
อืม แล้วแล้วกิจการที่สุรินทร์นะครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ค่อนข้างจะโอเคครับแล้วก็จะมาบูมช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยครับ
ช่วงปีใหม่
แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าพอแบรนด์เริ่มแข็งแรงปุ๊บเราก็เลยลงมาเปิดที่เสียมเรียบก่อนนะครับเพราะว่าที่กาลันที่เป็นสาขาแรกยัง
อือหือ
อ่า ไม่ไม่ไม่เสร็จดีอะครับยังก่อสร้างไม่เรียบร้อยดีอะครับ
ครับ แล้วแล้วแล้วเอ่อคุณตีมีประสบการณ์เคยมาเสียมเรียบมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าแบบมาดูสถานที่ดูอะไร
เคย เคยครับพี่คือตอนแรกก็มา survey กับพี่สาวคุณพ่ออะครับแล้วรู้สึกว่าเสียมเรียบเป็นเหมือนจังหวัดที่คล้ายกับเชียงใหม่ของที่ไทยอะครับรู้สึกว่ามีคาเฟ่เยอะมันเป็นสิ่งที่เราน่ามาเปิดดูอะครับแล้วก็เหมือน
ครับ อืมอ่า
ก็มีคนต่างชาติเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเหมือนทัวร์เราก็เลยคิดว่าแบบอยากนำเสนอเหมือนชาบูเพราะว่าที่บ้านก็มีฟาร์มเนื้อด้วยอะครับ
อ๋อ
ก็เลยเอามาลองดูครับ
ฮะมีมีฟาร์มเนื้ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหก็เลยส่งออกด้วยตัวเองนี่เลยนะฮะมาถึงที่นี่ถามถึงเชฟบ้างดีกว่าเป็น
ใช่เลยครับ
ครับ
คนที่ไหนนะฮะ
เป็นคนสุรินทร์เลยครับ
คนสุรินทร์
ใช่ครับผม
บ้านเดียวกันเลย
บ้านเดียวกันเลยครับ
ใช่มันเดียวกันเลยครับ
ก็คือรู้จักกันมาแต่เด็กๆด้วย
อ่าเพิ่งเพิ่งรู้จักตอนที่ทำงานนี่แหละครับ
เพิ่งรู้จัก
อ๋อ
ครับพอดีทางเจ้าของสามหกหนึ่งติดต่อติดต่อมาครับ
ครับแล้ว
ครับผม
แล้วก็ประจำที่สาขานี้ใช่ไหมฮะไม่ได้ไปไปมา
อ่าใช่ ไป ไปมาเลยครับ
ไปมาด้วย
ใช่ครับวิ่งดูของสามหกหนึ่งทั้งสี่สาขาเลยครับทั้งสามสาขาเลยครับ
ถามถึงช่วงโควิดเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะฮะที่หลายๆคนหลายๆกิจการต้องแบบไปเจออุปสรรคอะไรเยอะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ สักอย่างเงี้ยครับ
ที่นี่เนี่ยมีอุปสรรคไหมครับ
มีครับในการเหมือน อย่างเช่นในการก่อสร้างที่อ่าสะดุดไปอย่างเงี้ยครับเราก็เลยต้องเหมือนเปลี่ยน
ครับ
business plan มาว่าตอนนี้มีที่ที่ไทยเราก็เลยทำที่ไทยก่อนอย่างเงี้ยครับเพราะช่วงตอนนั้นมีการผ่อนที่ไทยอยู่อะครับ
ครับ อืมแล้ว location อันนี้เนี่ยคือใครเป็นคนเลือกอะฮะ
อ่าคุณพ่อเป็นคนเลือกเลยครับ
คุณพ่อมามาเลือก
ใช่ครับคุณพ่อมา survey ที่ก่อนแล้วก็รู้สึกว่าที่ตรงนี้มันตรงข้ามกับโรงแรม ที่มีทัวร์ของต่างชาติลงมาเยอะแล้วก็มีองค์เจ็ดองค์จอมใกล้ๆอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าจะเป็น
อืม
location ที่ในการติดต่อทัวร์ทั้งทางไทยแล้วก็ทัวร์ของทางกัมพูชาครับ
ครับ
ในการพาคนเข้ามา
นะ traffic ในเรื่องของคนผ่านไปผ่านมานี่น่าจะ
ใช่ครับ ผ่านมา
น่าจะมากเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็
สะดวกสบาย
ครับแล้วก็ลง schedule ของทัวร์เขาได้เหมือนถ้ามาแวะที่องค์เจ็ดองค์จอมก็มาแวะที่ร้านเราเป็นทานข้าวเที่ยงหรือข้าวเย็นได้อย่างเงี้ยครับ
อืม ครับแต่ผมจากใจนะแบบรู้สึกว่า location เนี้ยเป็น location ที่ดีมาก แล้วมาเข้าเรื่องอาหารกันดีกว่านะฮะนี่เราส่งออกมาจากสุรินทร์เอง
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคือคือวัตถุดิบแต่ละอย่างอย่างเงี้ยมีไหมฮะที่แบบไปไปหาจัดซื้อตามตลาดในย่านนี้
อ่าถ้าเกิดว่าตลาดย่านนี้ครับจะอาจจะเป็นแค่พวกชุดอ่าผักแบบนี้นะครับใช่ครับ
ชุดผัก สดๆนะฮะ
ใช่ครับผักที่เราติดต่อจากย่านนี้แต่ส่วนที่เรานำเข้ามาจากฟาร์มสามหกหนึ่งเซเลนบีฟของเรานะครับก็จะเป็นเนื้อครับผม
อืม ครับ
ก็ทางทางหมูก็เป็นแบรนด์ชั้นนำของไทย
โอเคงั้นแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละจานนี่เนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้าง
โอเคครับเดี๋ยวขอแนะนำเป็นหมูก่อนเลยนะครับของทางด้านหน้าจานสีขาวนะครับ
หมู ครับ
จานแรกครับเป็นตัวเบคอนครับ เป็นเบคอนหมูนะครับส่วนที่สองครับเป็นส่วนสันคอนะครับแล้วก็สันนอกครับผมแล้วก็ตัวสามชั้นครับ
อืม ครับ
ครับผม แล้วก็เป็นต่อมานะครับเป็นจานเนื้อนะครับ
อืม
เป็นจานเนื้อของทางร้านเราเองนะครับสเลนบีฟ
ครับ
สามหกหนึ่งสเลนบีฟนะครับผมจานแรกจะเป็นส่วนของอ่าชักนะครับหรือว่าส่วนสันคอเนื้อ
ครับ
นะครับส่วนที่สองนะครับเป็นส่วนอ่า ร่องซี่โครงนะครับผม ร่องซี่โครงเนื้อครับที่สามเป็นส่วนสันในครับ
อืม
แล้วส่วนที่สี่เป็นส่วนอ่าใบพายครับผม
ใบพาย
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้ววันนี้เราเสิร์ฟมากับน้ำซุปนะครับที่อ่าสามหกหนึ่งอ่าฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งนี้มีความนิยมมากนะครับเป็นซุปน้ำดำครับผมที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับแล้วก็เป็นซุปน้ำขาวหรือว่าทงคัตสึนะครับผมอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเลยครับ
ครับ ครับ อืม ครับผมคนพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบน้ำไหนมากกว่ากันฮะ
อ่าส่วนส่วนมากนะครับพื้นที่ก็จะกินเป็นสองตัวนี้เลยครับ
สองตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นน้ำดำแล้วก็น้ำขาวตัวนี้
เอาละงั้นผมขออนุญาตชิมจากน้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะชิมความอร่อยของเนื้อ เราต้องเราต้องดูน้ำกันก่อน ตักเลยนะ ขอน้ำดำเพราะผมชอบน้ำดำมาก อืม อื้อหือ ร้อนว่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษ อร่อย
ครับ
เนี่ยแค่น้ำก็อร่อยแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าได้มาตรฐานอย่างที่ผมผมเคยเคยมีความทรงจำกับการทานชาบูมาครับว่าน้ำดำรสชาติจะประมาณนี้ แต่นี่ดีนะดีสำหรับชาวไทยนะ เพราะว่าจะมีความเค็มอยู่ เอาละครับ เราชิมน้ำเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็ต้องถึงเวลาชิมตัววัตถุดิบนะครับ
โอเค
เราต้องลองชิมเนื้อวัวก่อนซิเพราะว่ามีความเป็นพรีเมียม
ครับ
นะฮะ ลวกเลยอ่ะลวกน้ำดำเลยนะครับ
ครับ ครับ
โอเค เออโอเค ลวกประมาณนี้ได้ที่แล้ว อืม อืม คอนสึ อันนี้อันนี้ผมปลื้มเลยนะ ชิมอันแรกก็ปลื้มแล้ว
ครับ
มีรสเค็ม แล้วตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มละมุนมากเลย
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับจุ่มนานจุ่มช้าหรือว่าจุ่มเร็วนะฮะ แต่ว่าเนื้อเขาอร่อย อ่า
ลองซี่โครง
แล้วแบบสไลด์มา <laughs> แบบดีมากเลย
ได้ครับ
ปึ๊บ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  โอเค เรียบร้อยอ่ะต่อไป
ครับผมเป็นน้ำจิ้มถั่วญี่ปุ่นนะครับ
น้ำจิ้มถั่วญี่ปุ่นนะครับ เอาล่ะ นี่นะครับคุณผู้ชม อืม
เป็นไงบ้างครับ
ทานง่ายไม่ฝืดคอมีรสชาติหวาน
มันมัน
แล้วมันมัน
ครับครับผม
เปรี้ยวอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
ครับ
ครับ
โอเคครับส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนสันในนะครับที่อยากให้พี่ได้ลอง ชิมดูครับ
สันในเนี่ย น่าจะเป็นพระเอก
ครับใช่เลยครับ
นะฮะของ ส่วนประกอบของเนื้อนี่เลยอะ
ครับ
โอเคย้อนกลับมาที่น้ำดำนะฮะ โอ้ โอเคครับอ่าได้นี่แล้วได้ที่แล้วนะครับต่อไปก็ต้องเปลี่ยนน้ำจิ้มบ้าง
โอเคครับส่วนตัวน้ำจิ้มตัวต่อมานะครับผมจะแนะนำเป็นน้ำจิ้มสามหกหนึ่งเลยครับ
ตัวซ้ายมือ
ฝั่ง ซ้ายมือครับใช่ครับตัวที่มีงาอยู่ข้างบนเนี่ยครับ
นี่เหรอฮะ อธิบายก่อนได้ไหมครับว่ามีความเอ่อโดดเด่นยังไงถึงได้แนะนำฮะเนี่ย
อ่าตัวนี้นะครับตัวน้ำจิ้มตัวนี้เราก็ได้มีการ test แล้วก็ทดลองชิมหลายๆรอบหลายๆท่าน
ครับ
นะครับแล้วก็ถูกใจนะครับเป็นสูตรของทางร้านเลยครับตัวนี้จะไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าท่านลูกค้าอยากทานนะครับแนะนำให้มาทานที่สามหกหนึ่งเท่านั้นนะครับ
โอ้ นี
ใช่ค่รับ
หรือสั่งเดลิเวอรี่ก็ได้เลยครับ
ได้ครับได้เลยได้เหมือนกันครับผม
นะ อืม อารมณ์เนี่ย มาทางซีฟู้ดหน่อยๆหรือเปล่าฮะ
ครับ ครับ
อุ๊ยแต่สีเขาไม่ไม่ไม่ใช่ซีฟู้ดนะ
ครับผม
ครับ
ออก
อย่างนี้ feedback จากชาวเสียมเรียบว่าไงบ้างครับ
ตัวนี้อ่าตัวนี้ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องรสชาติเลยครับทางนี้ก็ชอบครับที่จะมีอ่ารสชาติที่โดดเด่นก็คือจะออกเปรี้ยวๆออกหวานๆออกเค็มๆครับเพื่อจะ
อืม ใช่
บางทีอาจจะตัดรสชาติอ่าของน้ำน้ำน้ำจิ้มตัวอื่นอย่างเงี้ยครับที่มีเอกลักษณ์เป็นโดดเด่นของทางร้านแล้วครับตัวนี้
ผมว่ามันก็มีความแปลกใหม่สำหรับคนแถวคนพื้นที่นี้ด้วยนะครับว่า
ครับ ใช่เลยครับ
บางบางคนไม่เคยเจอน้ำจิ้มแบบนี้พอมาเจอปุ๊บก็ว้าว
ครับ
นะ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าอร่อยทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ วัตถุดิบเยอะมาก
ครับ
ผมคนเดียวคงจะกินไม่ไหวเลยตอนนี้แน่นๆแล้วครับแต่รับประกันเลยว่าอร่อยมากเอาอย่างนี้ดีกว่าครับให้เจ้าของร้านนะครับคุณตีเนี่ยฝากหน่อยครับว่าร้านนี้เนี่ยโดดเด่นยังไงแล้วถ้าสนใจอยากจะมาทานมายังไงครับ
ครับ <laughs> ครับ
ทางร้านของเรานะครับนอกจากจะมีชาบูแล้วก็อาหารจานเดียวก็ยังมีกาแฟนะครับให้ลูกค้าสามารถมารับประทานได้นะครับแล้วก็ฝาก Facebook กับ ไอ จี ของร้านหน่อยครับสามหกหนึ่ง three six one นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสาขาของเสียมเรียบเป็นสามหกหนึ่ง three six one เสียมเรียบนะครับแล้วก็ ไอ จี สามหกหนึ่ง underscore three six one ครับขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมเจ้าของร้านคุณตีนะครับแล้วก็คุณเชฟมากๆเลยนะครับพี่น้องชาวไทยชาวสุรินทร์นะฮะก็ขอบคุณนะครับที่มีอาหารอร่อยๆเนี่ยมาแนะนำแล้วก็
ครับผมครับยินดีครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับผมแล้ววันนี้หวังว่าเราจะได้อิ่มหนำสำราญมีความสุขกัน
ครับ
นะฮะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
บินกินเฮ